แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Adam Project ย้อนเวลาหาอดัมนะครับผมนะเรื่องนี้นะครับผมนะก็ โอ้โห ไรอันเรโนทำให้ไม่ผิดหวังจริงๆประกบ คู่แสดงกับ The Hulk นะครับผมนะแล้วก็เด็กผมไม่เคยเห็นผลงานเขาหรือว่าเห็นแต่ผมจำไม่ได้นะคนเด็กเนี้ยไอ้น้องคนเนี้ยเออ แต่ว่าทั้งสามคนเข้ากันได้ดีนะครับตอนแรกอันนี้ผมคิดเล่นๆนะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ดีอดัมก็สวมชุดเดดพูลแล้วก็ พ่อของอดัมก็กลายร่างเป็นเดอะฮักขึ้นมาทำไม คือ ผมจำภาพแบบนี้ไปแล้วขอโทษด้วย ก็ใน ADAM Project ครับเป็นเรื่องราวของโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลากว่าหลายปีเลยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้นะครับจน ตอนแรกเป็นแค่สนามแม่เหล็กใช่ไหมจนปัจจุบันในพศสองพันยี่สิบสองอ่ะมันคือสนามแม่เหล็กอยู่แต่พอไปพศสองพัน ห้าสิบใช่ถ้าจำไม่ผิดมันกลายเป็นเอ่อ เครื่องย้อนเวลาได้นะครับผมนะแล้วก็ตอนนั้นมันเป็นโลกอนาคตที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะในอนาคตรู้แค่ว่า คนที่อยู่เหนือทุกสิ่งอ่ะคือตัวละครของอ่าเพื่อนของพ่ออดัมนะครับผมนะแล้วก็เธอคือคนดีมากจนกระทั่ง ในโลกอนาคตอดัมอายุสี่สิบครับผมได้ย้อนเวลามาหาตัวเองมาใน ปีสองพันสิบแปดนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามันเกิดการผิดพลาดเพราะว่าอดัมบาดเจ็บแล้วก็ยานโดนยิงนะครับทำให้ช่วงจังหวะที่จ้ำเนี่ยมันจ้ำมาผิดจุดนะทุกคนเลยมาลงที่คริสตศักราชสองพัน ยี่สิบนะครับผมนะย้อนเวลาพลาดไปสองปีนะครับผมนะ แล้วก็ได้มาเจอกับอดัมอายุเท่าไหร่นะสี่สิบ สี่สิบสองมะใช่ไหมอดัมอายุสี่สิบสองมาเจอตัวเองตอนอายุสิบสองก็เลย ความคิดของคือเหมือนทะเลาะกับตัวเองอ่ะเขาได้เข้าใจแล้วว่าตัวเองตอนเด็กมันขนาดไหนอะไรแบบนี้เออมันเป็นอะไรที่ผมมองว่าแก๊กตรงนี้ดีนะแล้ว เด็กคนนี้เหมาะแล้วที่จะเป็นอดัมนะครับแต่ถามว่าเคมียังเข้ากันไหมยังไม่เท่ากับตัวละครพ่อลูกนะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็เขาก็ต้องทำการหยุดแผนการร้ายนะครับมันจะออกแนว การ์ตูนดิสนีย์นิดนึงนะสามารถรับชมได้ใน Disney Plus นะครับผมนะ เนื้อเรื่องสำหรับผมผมชอบนะครับอันนี้คือส่วนตัวนะผมชอบแต่ว่ามันดีเท่าฟูกายไหมยังไม่ดีเท่านะครับแต่อันนี้ส่วนตัวผมคือผมชอบ นะครับผมชอบชอบชอบ แต่ถ้าด้วยเรื่องของการหัก จุดที่ผมอยากจะ หักจริงๆเลยคือ casting ผมมองว่า casting มันยังไม่ดีนะครับ ส่วนมุกตลกอะไรก็ใช้ได้นะครับ รู้สึกว่าจะแค่นี้จริงๆนะที่จะหัก นะครับ ในเน็ตดูได้ใน Netflix นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถึงการให้คะแนนกันดีกว่าครับผม การให้คะแนนนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนนะผม เพราะว่าจริงๆแล้วผมมีหักอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันดูแล้วมันไม่สุดนะครับ มันดูแล้วผมยังรู้สึกไม่สุดแล้วก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าถามว่าชอบแหละ แต่แค่มันยังไม่สุดเท่านั้นเอง และเกณฑ์ เก้า คะแนนเนี่ยมันคือเกณฑ์ดีแล้วแหละ เออ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมก็คลิปใหม่ก็จะลงเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ